อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าจากจากเดิมอะเราเคยนั่งกินกันในในบ้าน
ถูกต้อง
กินกันในแบบโต๊ะเล็ก ๆ นั่งชัก เสียง
ไม่เป็นไรมึงให้มันมีแบบให้มันมีแบบบรรยากาศบ้าง เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมึงมึงอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่เคยเกิดขึ้นไงเงี้ยเงี้ยเลยผ่านผ่านไปผ่านมา
นี่อะไรนะ
เงี้ยเงี้ยผ่านไปผ่านมาเอออะไรอย่างเงี้ยให้มันมีแบบควันลุ่งควันรถมลพิษ
เงียน โอเค
อะไรอย่างเงี้ยฝุ่นฝุ่น
พี เอ็ม สองจุดห้า
อะไรอย่างงี้บ้าง
เพราะว่าเราจะได้ออกมาเจอผู้คนบ้าง จากที่หลาย
ถูกต้อง
ๆ คนเรียกร้องมาว่า เอ้ย ออกไปกินแบบนอกสถานที่ได้บ้างไหม เพราะว่าอยากจะให้เราไปแบบรับฝีปากกับชาวบ้านคนอื่นบ้าง
ถูกต้องหลังๆกูก็เริ่มตันแล้วไงกูนั่งอยู่กับมึงกูไม่มีหมดหมดเรื่องจะคุยแล้วด้วยไง
ก็ไปหาคนอื่นมาคุยด้วยบ้าง
ถูกต้อง
ซึ่งอย่างที่บอกว่าปากแซบอะมันไม่ได้แซบแค่อาหาร
อืม
ไม่ได้แซบแค่
เราสองคนที่มานั่งเมานั่งคุยนั่งแซบกันแค่สองคนเราอยากจะไปพบแม่ค้าแซบ
อุ้ย
ไปพบบรรยากาศที่แซบอาหารที่แซบคุณลูกค้าที่แซบ
ถูกต้อง
นึกออกปะซึ่งเราเชื่อว่าบรรยากาศภายนอกอะมันมีอะไรแซบๆรอเราอยู่อีกเยอะแยะมากมาย
เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นการเริ่มต้นของปากแซบออนทัวร์หลังจากนี้เตรียมรับความแซบได้เลยจ้า
ถูกต้อง